สวัสดีครับทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามตะกร้อปีนังนะครับ ผู้ที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้เป็นการพบกันระหว่าง เจ้าสนามค่ายปีนังนะครับเจอกับ ทีมชาติเดินสายนะครับฝั่งนี้เป็นค่ายปีนังนะครับประกอบไปด้วยฝั่งหน้าซ้ายเสื้อสีน้ำเงินเป็นพี่พลปีนังนะครับ เสื้อเหลืองเป็นน้องเต้จุฬานะครับแล้วก็เสื้อสีฟ้าเป็นพี่โอดโอยนะครับส่วนฝั่งโน้นไม่ใส่เสื้อเป็นพี่ท๊อปจันนะครับ จับคู่กับ เสกสรรนะครับเสกเสกสรรทีมชาตินะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ในเหลี่ยมเจอกันในเหลี่ยม น้องเต้แลกข้ามหัวเปกับท๊อปจันนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ เกมเพิ่งเริ่มต้นนะครับทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้นะครับ แต้มฝั่งทางเสกสรรกับท๊อปจันนี่นำอยู่นะครับ สองศูนย์ แล้วนะครับ ออกสตาร์ทได้ดีนะครับฝั่งทางทีมชาตินะครับจับคู่เฉพาะกิจนะครับเสกสรรกับท๊อปจันนะครับสองต่อศูนย์พี่โอดโอยเปิดหัวพี่พลยกค่อนข้างจะห่างนะครับน้องเต้ตีหัวสาดไปแต่สาดได้ดีนะครับตี ปักไปฝั่งหน้าซ้ายของท๊อปจันนี่รับไม่ได้นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางเจ้าสนามปีนังได้เสิร์ฟนะครับ แต้มศูนย์ต่อสองเจ้าสนามได้เสิร์ฟน้องเต้ตัดหยอดไปอีกแล้วแต่พี่ท็อปนี่เปิดได้นะครับยกเข้ามาจอจอนี่ก็ไม่เหลือนะฮะตีเฉือนนะครับความหนักหน่วงนี่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับสำหรับพี่ท๊อปจันนะครับแต่เล่นตีลูกเหลี่ยมได้ดีนะครับ แต้มสองต่อศูนย์เสกสรรตัดยอดมาน้องเต้ตักขึ้นมาพี่พลยกเข้าไปจอจออย่างนี้ก็ไม่เหลือนะยกจอเหมือนกันนะครับสำหรับพี่พลนะครับ ฝั่งนี้สามคนนะครับเพราะว่าฝั่งทาง พี่ท็อปกับเสกสรรเนี่ยพื้นจะแน่นกว่านะครับก็เลยต่อเหลี่ยมให้นิดหน่อยนะครับให้ฝั่งนี้สามคนฝั่งนั้นสองคนนะสองต่อศูนย์น้องเต้เสิร์ฟไปเสกสรรรับซ้ายยกเข้ามา ท๊อปจันตีสาดมาติดเกี่ยวพี่โอ๊ตยกเข้าไปลูกนี้เป็นสกอร์หรือเปล่าหายนะเป็นสกอร์นะครับไล่มานะครับหนึ่งต่อสองแล้วนะครับมานะครับแต้มหนึ่งต่อสองน้องเต้ตัดไป เสกสรรรับยกเข้ามาจอจอลูกนี้ล้นนะครับพี่พลยกเข้าไปน้องเต้ ตียังตีเกี่ยวอยู่นะครับ พลิกเน็ตข้ามมา ลูกนี้ข้ามหลังเท้าไม่ได้นะเป็นลูกเสียนะครับตีเสมอไปได้สำเร็จนะครับเป็นสองต่อสองแล้วนะครับค่อนข้างจะสูสีนะครับสำหรับเหลี่ยมนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งน้องเต้นี่ก็ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท๊อปจันก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับสูสีนะครับขึ้นอยู่กับตัวยกนะครับ สองต่อสองน้องเต้แทงไล่เส้นไปเสกสรรแตกขวานะครับเข้าเหลี่ยมข้างไม่ถนัดของเสกสรรนะครับ แตกนะครับขนาดทีมชาติยังแตกได้นะเพราะว่าสนามมันไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับสนามลื่นนะครับ พลิกแซงแล้วนะครับสามต่อสองน้องเต้ได้เสิร์ฟเสิร์ฟไปเข้าหน้าซ้ายพี่เสกรับได้ยกเข้ามาพี่ท็อปมงเฉือนเฉือนเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มสองต่อสาม พี่พลรับหัวยกเข้าไปค่อนข้างจะห่างนะน้องเต้ตีเหลี่ยมลูกนี้ออกนะครับ ตีเสมอไปได้สำเร็จนะครับสำหรับฝั่งทางทีมชาตินะครับ เป็นสามต่อสามแล้วนะครับพลิกไปพลิกมานะครับคู่นี้นะครับ แต้มสามต่อสามเสกสรรตัดยอดมาพี่พลตักหลังเท้าขึ้นยกเข้าไปน้องเต้ตีสาดหลังไปตรงนี้ ดีนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางเจ้าสนามได้เสิร์ฟนะครับ แต้มสามต่อสาม ตัดไปฝั่งหน้าซ้ายของพี่ท็อปเปิดเสกสรรยกเข้ามาจอจออย่างนี้เอ้าตีเกียวอยู่นะครับน้องเต้ต้องตีศาสตร์ไปนะครับลูกค่อนข้างจะห่างเสกสรรยกเข้ามาต้องซ้ำดาบสองล้นนะครับพี่พลยกค่อนข้างจะต่ำเหมือนกันตีศาสตร์ไปติดเกี่ยวพี่เสกนะครับยกเข้ามาลูกนี้พี่ ท็อปยังติดเกี่ยวน้องเต้ตียังติดเกี่ยวเหมือนกันนะครับลูกนี้ พี่ท็อปตีศาสตร์หลังมาเอ้ายังอยู่แต่ว่าข้ามไม่ได้นะครับพี่พลข้ามไม่ได้นะครับเป็นเหลี่ยมแรกข้ามระหว่างน้องเต้จุฬากับพี่ท๊อปจันนะครับ แต้มสามต่อสามโยงหลังมาพี่โอดเปิดหัว พี่พลยกเข้าไปค่อนข้างจะต่ำนะครับลูกนี้น้องเต้ตีไม่ได้นะครับตีไม่ข้ามนะครับ เป็นฝั่งทางทีมชาตินี่พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็นสี่ต่อสามนะครับ แต้มสี่ต่อสามนะครับพี่โอรับยกเข้าไป น้องเต้ตีหายนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางเจ้าสนามได้เสิร์ฟนะครับมานะสามต่อสี่ น้องเต้ตัดเข้าช่องกลางพี่ท็อปเปิดเสกสรรยกเข้ามาจอจอไม่เหลือนะครับตีเฉือนๆลงไปนะครับ แต้มสี่ต่อสามเสกสรรแทงมาพี่พลรับซ้ายยกขวาเข้าไปลูกนี้ตีติดเกี่ยวพี่เสกสรรนะครับยกเข้ามาพี่ท็อปตีหายนะครับยกจ่อจอตีดีนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นห้าต่อสามแล้วนะครับ แต้มห้าต่อสามพี่โอตีเข่าขึ้นพี่พลยกเข้าไป ลูกนี้ตีดีนะครับน้องเต้กระโดดหัวเวอร์นะครับลูกปักลงไปนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางปีนังได้เสิร์ฟนะครับตามหลังอยู่สองแต้มนะครับ แต้มสามต่อห้าน้องเต้ได้เสิร์ฟลูกนี้แทงตัดหยอดไปฝั่งหน้าขวาพี่เสกเปิดแตกลูกแรกลูกสองยกล้นมาพี่พลก็ล้นกราบนะครับพลาดพลาดโอกาสที่จะเป็นสกอร์นะครับน่าเสียดายนะครับ ฝั่งนั้นอุตส่าห์ยกล้นมาแล้วนะครับใจร้อนนะครับตัวยกนี่วิ่งเข้าไปด้วยกันนะครับก็เลยออกลูกกากนะพี่พลเปข้ามไปเฉยเลยนะครับ ไม่ได้สกอร์นะไม่ได้แต้มนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางเดินสายได้เสิร์ฟนะครับ แต้มห้าต่อสาม พี่เสกตัดยอดมาพลิกเน็ตมาน้องเต้ยังเปิดได้นะพี่พลยกเข้าไปค่อนข้างจะห่างต้องตีเก้นะครับตีศาสตร์หลังไปลูกนี้ กรรมการไล่แมนบอกว่าออกนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับพี่พลยกไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่นะครับ แต้มหกต่อสามตัดยอดมาพี่โอรับหนึ่งสอง น้องเต้ตีดีนะครับพี่โอนี่ยกได้ดีกว่าพี่พลนะครับ ดูว่าจะเปลี่ยนเกมหรือเปล่านะครับเปลี่ยนฝั่งนะขอเปลี่ยนฝั่งทางปีนังขอเปลี่ยนเป็นฝั่งโน้นนะครับให้ทางทีมชาติคู่หูเดินสายนี่มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต้มสามต่อหกน้องเต้ตัดหยอดหน้าซ้ายมาพี่ท็อปเปิด พี่เสกยกล้นนะครับลูกนี้จะเป็นสกอร์หรือเปล่ายกเข้ามาจ่อๆน้องเต้กระโดดมงไม่ถูกลูกนะครับลูกล้นนะครับแต่ว่าเป็นสกอร์นะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นสี่ต่อหกแล้วนะครับเหลือสองแต้มทันนะครับ คู่ขี้สูสีนะครับเกมสิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับแต้มสี่ต่อหกน้องเต้ตัดยอดเข้าช่องกลางเสกสรรรับยกเข้าไปพี่ท็อปตีหัวติดเกี่ยวพี่พลยกเข้ามาห่างต้องตีศาสตร์มานะครับพี่ท็อปเปิดหัวได้พี่เสกยกเข้าไปห่างเหมือนกันตีศาสตร์ไปติดเกี่ยวน้องเต้ลูกนี้พี่พลตักหลังเท้ามาไม่ได้นะครับลูกออกข้างไปนะครับ แต้มหกต่อสี่ เสกสรรเสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟเอสเลยนะเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟเข้าช่องกลางระหว่างพี่พลกับน้องเต้นะครับไม่รู้ว่าใครจะรับนะครับหลบทั้งสองคน เป็นสกอร์เลยนะครับเป็นเจ็ดต่อสี่แล้วครับทิ้งห่างไปเป็นสาม สามแต้มนะครับ แต้มเจ็ดต่อสี่เสกสรรแทงไปหาน้องเต้เปิดซ้ายพี่พลยกเข้ามาน้องเต้ตีสาดมาติดเกี่ยวหลังเท้าเสกสรรยกเข้าไปพี่ท็อปตีสาดหลังไปลูกนี้ลงนะครับเป็นสกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไหลไปอีกหนึ่งแต้มเป็นแปดต่อสี่แล้วครับห่างไปหนึ่งช่วงตัวนะครับ แต้มแปดต่อสี่เสกสรรตัดหยอดไปพี่พลเปิดหัวยกเข้ามาน้องเต้ตีสาดมาติดเกี่ยวพี่ท็อปแล้วนะครับเสกสรรหันหลังยกค่อนข้างจะห่างพี่ท็อปตีตัดหยอดไปน้องเต้ต้องลากเล่นเองนะลูกนี้ ตีสาดมาเรียบร้อยนะครับแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะครับสำหรับน้องเต้จุฬานะครับ แต้มสี่ต่อแปด เสกสรรรับขวายกซ้ายเข้าไปท๊อปจันตีไปพี่พลยังเกี่ยวได้นะยกเข้ามาน้องเต้ทำยังไงตีเข้าช่องกลางแต่ติดเกี่ยวหลังเท้าเสกสรรยกเข้าไปจ่อจ่อท๊อปจันตีสาดไปลูกนี้ออกเส้นออกหลังไปนะครับ ตีไม่ดีนะครับ ติด กลางหัวนะครับลูกออกหลังไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นห้าต่อแปดแล้วนะครับเหลืออีกสามแต้มทันนะครับห้าต่อแปดน้องเต้แทงไล่เส้นมาเข้าหน้าซ้ายของพี่ท็อปเปิดได้เสกสรรยกเข้าไปจอจอตีหายนะครับ แต้มแปดต่อห้าเสกสรรแทงไปพี่พลเปิดหัวไม่ค่อยจะดีลูกนี้ยกเข้ามาจอนะครับลูกติดเกี่ยวพี่ท็อป พี่ท็อปตีสาดไปเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้เกมเกี่ยวจะดีกว่านะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับฝั่งทางเสกสรรกับพี่ท็อปนะครับ แต้มเก้าต่อห้าเสกสรรตัดยอดมาน้องเต้เปิดได้นะแต่ลื่นนะครับเสียจังหวะนิดนึงน้องเต้ตีติดเกี่ยวพี่เสกแล้วนะครับพี่เสกยกขวาไปท๊อปจันยังติดเกี่ยวน้องเต้อยู่นะครับ ตัดยอดมาง่ายนะครับลูกนี้ต้องเจอพี่ท็อปตีหายนะครับจ่อๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือนะครับ ได้สกอร์นะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสิบต่อห้าแล้วนะครับหนีห่างไปหนึ่งช่วงตัวนะครับ เกมสิบสองไม่มีดีลนะครับเหลือสองแต้มเกมนะครับ แต้มสิบต่อห้าโยงหลังมาน้องเต้ยังเปิดหัวได้พี่พลยกเข้ามาน้องเต้ตีศาสตร์มาเรียบร้อยนะครับเข้าหน้าขาของ ทาง เสกสรรรับไม่อยู่นะครับรับไม่ขึ้นนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นเจ้าสนามได้เสิร์ฟนะครับ แต้มห้าต่อศูนย์โยงหลังมา ท๊อปจันเปิดหัวเสกสรรยกเข้าไปตีไม่ดีเองนะครับยกเข้าไปจ่อๆนี่พี่ท็อปตีออกข้างไปเลยนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มสำหรับฝั่งเจ้าสนามปีนังนะครับ หกต่อสิบ พี่พลโยงหลังมาอีกแล้วพี่ท็อปเปิดหัว เสกสรรไล่ยกเข้าไปก้ำกึ่งที่จะล้นแต่ว่ากระโดดตีหัวเวอร์ได้ดีนะครับสำหรับพี่ท็อปนะครับ แต้มสิบต่อหกแทงไปหาพี่พลเปิดหัวน้องเต้ทำยังไงลูกนี้ตีดีนะครับ ก้ำกึ่งที่จะล้นนะครับน้องเต้กระโดดมงเวอร์เฉือนเฉือนลงนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นปีนังได้เสิร์ฟนะครับ แต้มหกต่อสิบน้องเต้เสิร์ฟตัดหยอดหน้าซ้ายมาพี่ท็อปตักหลังเท้าไม่ขึ้นต้องลากเล่นเองนะ นี่นะครับสนามมันลื่นนะครับสนามไม่เป็นใจนะครับฝั่งทางปีนังไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ดต่อสิบแล้วนะครับเหลือสามแต้มทันนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะตีเสมอและก็พลิกแซงนะครับเจ็ดต่อสิบแทงเข้าช่องกลางพี่เสกรับยกเข้าไปลูกนี้จอจอพี่ท็อปตีหายนะครับ แต้มสิบต่อเจ็ด แทงไล่เส้นไปน้องเต้เปิดหัวได้พี่พลยกเข้ามาจอจอน้องเต้ตีหายเอ้ายังตีเกี่ยว ลูกนี้ตีศาสตร์ไป พี่พลยกหันหลังยกนะครับต้องตีศาสตร์มาตีเกี่ยวอีกแล้วนะครับพี่เสกยกเข้าไปหันหลังยกแต่ลูกนี้ยกสวยนะครับ ได้แต้มขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ เป็นสิบเอ็ดต่อเจ็ดแต้มนะครับเหลือเม็ดเดียวเกมนะครับเกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด เสกสรรแทงไปน้องเต้เปิดหัว ยกก้ำกึ่งที่จะล้นแต่ว่าน้องเต้กระโดดเวอร์ได้ดีนะครับตีหายนะครับยังล็อกไว้ได้นะครับไม่ไม่ให้เกมง่ายๆนะครับ แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดแทงตัดยอดเข้าช่องกลางมาพี่ท็อปเปิดพี่เสกยกเข้าไปจอจออย่างนี้ก็ไม่เหลือ ยกจ่อนะครับยกเข้าจุดนะครับ ติดตามด้วยนะครับทางเพจนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับบางทีผมก็ไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับตัดยอดไปลูกนี้พี่พลรับไม่ได้นะเกมไปเลยนะครับเป็นฝั่งทางทีมชาตินี่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สิบสองต่อเจ็ดแต้มนะครับ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ผมบางทีผมก็จะไลฟ์สดทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่อง YouTube นะครับ YouTube น้องใหม่นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับผมจะนำไฮไลท์คู่ใหญ่ๆคู่ที่น่าสนใจไปลงให้ดูนะครับ เป็นไฮไลท์การแข่งขันนะครับ